สวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่อ Mhee ครับ เรียกสั้นๆว่า Mhee KTB ก็ได้อ่า KTB ย่อมาจากอะไรอาจจะสงสัยนิดนึง ย่อมาจากคนธนบุรีนั่นเองนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปคลิปแรกที่ผมจะมาร้องเพลงนะครับ อาจจะร้องไม่ดีมาก ไม่ได้เหมือนนักร้องอาชีพอะนะ แต่จริงๆก็ไม่อยากให้เห็นหน้าหรอก แต่ไหนๆคลิปแรกก็อยากเปิดตัวให้เห็นหน้ากันไปเลย คนจะได้รู้ว่าเวลาเจอจะถามเอ้ยอ้วนเองโอ้ร้องเพลงดี เอ้ยอ้วนร้องเพลงไม่เรื่องอะไรอย่างเงี้ย จะได้ติชมกันได้ถูกต้องนะ ไหนก็จะรอช้าเลยฟังเลยเพลงนี้ เพลงของผม cover ครับของพี่ป๊อป Calories Blah Blah ปาฏิหาริย์ที่รอคอยอ่า ฟังดูฟังดู เคย แอบมองเธออย่างนั้น เคย เก็บไปฝันเดียวดาย เคย โกรธดวงดาวแสนไกล ที่ไม่ดนใจ เธอเลยสักครั้ง รู้ ว่าเป็นเพียงแค่ฝัน รู้ ว่าตัวฉันเป็นใคร ก็รู้ แต่ไม่อาจห้ามใจ ก็ยังฝันไกล หวังไปเลื่อนลอย เพื่อจะมีสักคืน เพื่อจะมีสักวัน ที่มีปาฏิหาริย์ ช่วยทำให้ฝันจริงขึ้นมา ได้เป็นคนรักเธอ ได้เป็นคำพิเศษ ในสายตา แม้ตื่นมาทุกอย่างจะหาย และกลับไปเหมือนวันเก่า ยอม หากจะต้องผิดหวัง ยอม กลับไปเหงา ดังเดิม และยอม ถูกความจริงซ้ำเติมและกับคืนหนึ่งที่ใจนอนฝัน ดี เพื่อจะมีสักคืน เพื่อจะมีสักวัน ที่มีปาฏิหาริย์ ช่วยทำให้ฝันจริงขึ้นมา ได้เป็นคนรักเธอ ได้เป็นคนพิเศษ ในสายตา แม้ตื่นมาทุกอย่างจะหาย และกลับไปเหมือนวันนั้น ยอม หากจะต้องผิดหวัง ยอมกลับไปเหงา ดังเดิม และยอม ถูกความจริงซ้ำเติมและเกือบคืนหนึ่งที่เป็นคนรักเธอ ถูกความจริงซ้ำเติม และเกือบคืนหนึ่งที่เป็นคนรัก เธอ เอาละครับไปก่อนนะครับ